แกได้ไปแล้วอีกคนนึงอ่ะที่ยังไม่ได้
อยู่นู่นหมวกเขียวทางนู้นท้าย
โอ้โหไปสักไกลเลย
เรายืน
ยังไม่ได้
ว่าอย่าง อืม มันเดียวกันหรอคนละคน
ใส่หรือยังแม่
ยังยังยังเอาให้เราไปเพราะว่าแม่แม่ถ่ายรูปอยู่
อันนี้ค่ะ
ตอนนี้สิบเจ็ดคน
มานี่มานี่คนเจอเขาไปเดาอยู่คนนี้แล้ว
นี่ไปเราคนเหรอ
ว่าสิให้ส่งไว้เขา ต้องเอาเกี่ยวกันเลยแล้วไปนี่เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะงานนี่แล้วก็
นี่เบอร์สี่ อันนี้รวงรู้สึกจะดีกว่าเบอร์นี้ นี่รวงมันจะเรื่องกว่า ใจเอาที่เดียว
เออจะมักว่าเบอร์ห้า
ดีอยู่นี่รวงมัน
มันบ่มันมันบ่พอ
เออ แล้วเราเขาต้องเขียนลงนี่น้ำบ่
นะชอบนะ มีเจ้าก็ชอบเบอร์หาเขียนไว้หยอดเบอร์ไหนชื่อไว้นี่แหละ จะเขียนเบอร์หาไว้ก็ได้เดี๋ยวจะไป
กายกายเฉยไม่เหรอ
เออเอาถูกใจมาจากไหน แล้วมันกับว่าเที่ยงแห้งดอก มันก็
นี่กำลังดีนี่
อืม